เอาละครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Fisch เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Fisch ที่เป็นภาค mod นั่นเองนะครับผมเนาะกลับมาต่อกันเลยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้เล่นเกม Fisch mod ไปนะก็ตอนนี้ก็เป็น EP 2นะครับผมเนาะนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะแล้วเราก็ได้เบ็ดที่มันโกงที่สุดในเกมมานั่นเองนะคนดูนะเป็นเบ็ดนี้นั่นเองเนาะเป็นแบบ เบ็ดสีแดงผสมสีเหลืองๆนะครับเนาะตกทีเดียวติดเลยนะคนดูนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะแล้วเมื่อกี้ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการลง dungeon ไปนะคนดูนะก็จะเป็นไอ้เจ้าหน้าตาที่มันมีตาแบบนี้นะคนดูนะแล้วก็มีประตูตรงนี้เนาะซึ่งลง dungeon ไปรอบหนึ่งนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่ายากเอาเรื่องเลยนั่นเองนะครับผมเนาะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลง dungeon อันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วมาดูกันว่าข้างใน dungeon เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราบ้างนะคนดูอาจจะมีเบ็ดใหม่หรืออาจจะมีของต่างๆนานาให้เราซื้อก็ได้นะก็เดี๋ยวคลิปนี้ไปลุยกันเลยในเกม Fisch ที่เป็น mod นั่นเองนะครับผมอยากได้ตัวละครเทพๆหรือ ID ไก่เพชรสุดโหดต้อง BewPaKorn เลยครับไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แท้หรือ gift game pass ร้าน BewPaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับส่งเร็วส่งไวปลอดภัยหายห่วงนะครับผมโอเคครับคนดูก่อนเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนะอันดับแรกเดี๋ยวเราขายปลากันก่อนนะครับผมเนาะนะครับจริงๆมันมีไอ้นี่เข้ามาใหม่นะคนดูอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขายปลากันก่อนละกันนะครับนะ จริงๆเบ็ดนี้ก็น่าซื้อนะคนดูนะครับแต่ราคาก็แอบแพงเอาเรื่องเลยนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยข้างในกันต่อนะครับผม โอเคครับคนดูตอนนี้ผมเข้ามาในถ้ำแล้วนะคนดูเนาะก็มีคนมาเล่น มินิเกมมากมายนะคนดูนะครับข้างล่างก็จะเป็นลาวานะคนดูนะครับก็จะให้เรากระโดดแบบนี้นะคนดูแล้วก็ให้มันข้ามผ่านไปเรื่อยๆนะครับเราจะไปติดไอ้ตรงที่มันเป็นเลเซอร์นะคนดูเลเซอร์ตรงนั้นน่าจะยากเนาะ นะครับตรงนี้เนี่ยจะชิวๆนิดนึงนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ผ่านเลยนะคนดูนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยก็เล่นไม่ผ่านเนาะในคลิปนี้น่าจะจัดจนผ่านนะคนดูนะมันจะยากตรงข้างหลังนะคนดูนะครับข้างหลังเนี่ยจะยากนะคนดูแต่ข้างหน้าเนี่ยจะไม่ยากเท่าไหร่นะอุ้ยโอ้โห โอเคครับมาดูมารอบที่2กันนะครับผมเนาะรอบนี้ผมคงต้องเอาจริงนะคนดูนะครับไป นะครับ มันก็ต้องเล่นไอ้นี่นิดนึงนะคนดูเนาะต้องแบบว่าเล่นแบบมีสมาธินิดนึงนะถ้าวอกแวกเนี่ยอาจจะตุยได้เลยนะครับผมอ้าวเพื่อนเราผ่านไหมอะนะครับเมื่อกี้เพื่อนเราก็มาด้วยเนาะคนดูนะครับผมก็จะพยายามอยู่ประมาณนี้นะคนดูแล้วก็กระโดดเนาะ พยายามชิดๆนะคนดูนะชิดๆแล้วก็กระโดดปั๊บแต่ตรงนี้ไม่ต้องกระโดดนะคนดูตรงนี้เป็น เส้นสูงนะเห็นปะมันจะอยู่บนหัวเรากระโดดปั๊บ ชิดๆกระโดด ชิดอีกหน่อยกระโดด ไอ้ตรงนี้ยากคนดูนะครับเพราะว่ามันแคบมากชิดแล้วก็กระโดดปั๊บโอ้โหไม่ทันอีกแล้ว โอเคครับมาดูมารอบที่3นะครับมาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะคนดูนะไป มารอบที่3นะครับผมกระโดดไปนะครับถ้ารอบนี้ไม่ได้เนี่ยผมขออนุญาตจริงจังนะคนดูถ้ารอบนี้ไม่ได้เนาะขออนุญาตแบบว่าไม่พูดไม่จานะครับก็ดูผมเล่นไปละกันเนาะ ปั๊บเราคงต้องแบบเอาจริงหน่อยปั๊บตรงนี้ขึ้นมาปั๊บ อันนี้ยาก เธอมานิดนึงปั๊บ อุ๊ยรอดนะคนดูปั๊บโอเค สุดยอดนะคนดูตอนนี้เราผ่านแล้วนะคนดูเนาะอันนี้เป็นประตูหรือเปล่านะครับ ใช่ไหมไม่มีใครไปตกเบ็ดอะไรตรงนั้น <laughs> มีด้วยเหรอนะตรงนั้นนะครับตรงนี้ไม่น่าใช่ประตูเนาะน่าจะทำไว้แบบลอกคนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าลงไปเนี่ยอาจจะตุยได้นะคนดูนะอาจจะต้องไปทางนู้นนะครับผมโอเคเราไปทางนู้นกัน นะครับ เรามาทางนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมีประตูทั้งหมดอยู่ที่2ทางหรือเปล่ามีทางนี้กับทางนี้นะครับ ขวาร้ายซ้ายดีนะครับเราไปทางซ้ายก่อนเลยนะครับผม มา เข้ามาเสร็จปั๊บก็มีอะไรอีกมีประตูตรงนี้นะครับผมไม่ใช่เนาะ ตรงนี้เป็นทางโล่งๆนะตรงนี้เป็นประตูหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะคนดูเอ้ย ไม่มีอะไรนะ นึกว่าจะแบบมี secret อะไรอย่างงี้นะครับอาจจะเป็นทางขวาตรงนู้นนะคนดู โอเคเดี๋ยวเราไปทางขวาตรงนู้นกันดูนะ มา ไป ชึบ โอ้ตรงนี้เป็นน้ำนะคนดูอาจจะให้เราดำน้ำลงไปหรือเปล่าลองดูนะ โอเคดำลงไปเนาะโอ้ย ปั๊บโอเคดำมาเสร็จแล้วโอ้ ดำมาเสร็จปุ๊บเจอเบ็ดเลยนะคนดูนะนี่นะครับเป็นเบ็ดขวานนะคนดูนะโอ้แม่งโคตรตึงเลยคนดู ขวานสีแดงเนาะเท่าไหร่เนี่ยโอเคให้เราซื้อได้แล้วนะคนดูนะราคาเนี่ยอยู่ที่0 บาทนะคนดูโอ้โห ไอ้นี่อยู่ที่999999นะครับโอ้โหโคตรโหดเลยนะครับโอเคเราก็กดซื้อไปเนาะ เราได้เบ็ดหรือยังนี่ได้แล้วนะคนดูโลถือดูโอ้โหโคตรตึงนะครับผมนะอันนี้เป็นmod นะคนดูผมไม่ได้เล่นโปรเนาะนะครับถ้าเป็นภาคหลักเนี่ยถ้าใครมีเบ็ดตัวนี้ก็คือโปรนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะเอ้ยจะลองตกดูดิไอ้นี่มันตกอะไรวะคนดู ตกถึงไหมเอาตกถึงเนาะ อ้าวไม่ติดวะโอเคได้มาละ ก็ได้ฉลามมานะโอเคเราขออนุญาตกลับเลยละกันนะคนดูเนาะพอเราได้เบ็ดเสร็จปุ๊บไปลองตกกันดูซะหน่อยนะครับว่าเบ็ดนี้จะตึงหรือเปล่าเนาะ นะครับ โดยรวมเนี่ยอุ้ยมี luck อยู่ที่610เลยเหรออุ้ย luck เยอะมากนะคนดูนะคือโชคนั่นเองเนาะแล้วก็มี reference 101นะครับ102เนาะ แล้วก็มี กิโลกรัมเนี่ยเยอะมากนะคนดูนะเป็นเบ็ดที่ดีนะดีกว่าเบ็ดGM ผมอีกนะครับ โอเคเราจะมาลองตกกันดูเนาะ ไป ไม่ขึ้นปลาให้เราเห็นนะคนดู นี่ทำไมมันไม่ขึ้นปลาวะโอ้โหได้นี่มาเนาะ โอเคได้ปลานี่มาต่อนะครับ ไป เวียงเบ็ดไปครับจังหวะนี้เอ้ยแต่มันมีแต่ปลาอีเวนต์ฟะ โอ้โหมาน้ำอะไรเงี้ยอยากได้เมกาโลดงเมกาโลดอนน่ะทำไมไม่มาบ้างวะ แต่เบ็ดนั้นมาตลอดเลยอะเบ็ดไอเบ็ดอันแรกที่เราใช้นะเบ็ดลุงอะ เบ็ดนี้ไม่มาเลยนะครับโอเคเราได้เป็นปลาสีฟ้ามานะคนดูนะโอ้ได้แล้วคนดูเมกาโลดอนตึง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 ตัวตึงมีเอฟเฟกต์ไหมอะเอาไม่มีเอฟเฟกต์อะ เพราะเป็นคนอื่นมันจะมีเอฟเฟกต์ตอนที่ตกได้เมกาโลดอนเนาะแต่เราไม่มีนะคนดูนะครับ อาจจะเป็นคนไม่ถูกเลือกหรือเปล่า นี่เมกาโลดอนนะครับยี่ <laughs> ตัวโคตรใหญ่อะ <laughs> เวลาเดินก็จะเป็นอย่างนี้นะคนดูเนาะเอาไว้แบบแกล้งคนได้นะแบบ เมกาโลดอน <laughs> ยี่ฮ่า ประมาณนี้นะคนดูเนาะ นี่เป็นอะไรนะคนดูเป็นกล่องของขวัญเนาะ0 Robux อ่ะ อ้าว มึงเขียน0 Robux แต่ขึ้น10 Robux คืออะไรนี่0 Robux เนี่ย0 บาทแต่ขึ้น10 Robux ใครเนี่ยเฮ้ย ยืนเต้นยืนชิวอีกแล้ว โอเคเรามาจะดูเบ็ดกันนิดสักนิดหนึ่งนะคนดูนะ อันนี้เราซื้อไปแล้วเนาะเบ็ดไอ้นี่นะครับ จริงๆก็ใจก็อยากลองเบ็ดนี้นะคนดูนะครับแต่ยังตังค์ไม่พอเนาะสองเบ็ดนี้ นะครับโอเคเราจะมาขายเมกาโลดอนทิ้งเลยละกัน นะครับตอนนี้มี600,000นะคนดู โอเคเราเดินมาข้างหน้านิดหน่อยนะครับผมเวลาตกเนี่ยตัวเรามันจะขยับด้วยนะมันโปรหรือเปล่าวะคนดูเหมือนพวกโปรเลยอะเหมือนฝั่งโปรหรือเปล่าวะ mod ฝั่งโปรหรือเปล่าวะคนดู ดูทรงอะเหมือนไปพวกแก้ไขไฟล์อะไรอย่างงี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ ใน mod เนี้ยนะครับ เห็นปะตัวมันจะพุ่งออกไปนะครับ เวลาเราตกได้นะคนดู มันจะปึ๊กปึ๊กปึ๊กดูนะเห็นปะ มันก็ปึ๊กปึ๊กปึ๊กนิดนึงอะเหมือนพวกโปรเลยอะเนาะ แล้วก็ตรงนี้มีออกซิเจนขายด้วยนะคนดู อ้าวเราซื้อไม่ได้ด้วยออกซิเจนซื้อบ่ได้ ทำไมนี่ โอเคเราซื้อดูอีกทีนะครับ 3,000 โอ้ซื้อไม่ได้อีกอะ คือตอนนี้เมื่อไหร่ผมจะเบิกเรือได้สักทีวะคนดู อะไรของเรือนี่เฮ้ยอ้าว ขี่ขวาไปซ้ายอ่ะเฮ้ยเรือกูแม่งหมุนเป็น 4-5 องศาเลยนะคนดูตายดีกว่านะครับอ๋อแมปมันสุดเท่านี้นะคนดูเห็นปะ มันเป็นแบบว่าสุดเท่านี้นะคนดูเป็นอันนี้เขียนบอกเลยเนาะ ว่าเรามาได้แค่นี้นะโอเคเราจะมาลอง enchant กันดูนะคนดูนะเดี๋ยวผมจะซื้อที่ enchant แล้วก็ enchant ดูเนาะ เหมือนจะราคา70กว่าบาทนะคนดู โอเค มาลอง enchant ดูนะครับจะได้ hasty หรือเปล่า นะครับได้ไอ้นี่มาเนาะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคคนดูอันนี้มันอะไรก็ไม่รู้นะคนดูนะเอาวันนี้แหละนะครับขี้เกียจไป เลือกแล้วนะคนดูเนาะโดยรวมเจ้าตัวเบ็ดนี่ก็เท่เอาเรื่องนะคนดูนะเป็นแบบสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยนะ เท่จัดนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเบ็ดที่ผมเพิ่งได้มาเลยเท่าไหร่นะคนดูเนาะก็พอๆกันแล้วผมคิดว่า วู้ฮู้ หมาโบจังหวะนี้เดินแบบตึงๆมาขายกันดู ราคา170,000นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณดูนะครับสำหรับเจ้าเบ็ดใหม่เนาะที่เราจะต้องไปลง dungeon เพื่อไปซื้อเจ้าตัวเบ็ดนี้นะครับราคา0 บาทนั่นเองนะครับก็เป็นเบ็ดที่ดีนะครับเอาไว้เล่นขำๆได้นั่นเองนะโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ